วัดเทพนรสิงห์นี่
ครับ
อยู่อำเภอตำบลอะไรฮะเนี่ย
อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
ครับจังหวัดบุรีรัมย์
นะ จังหวัดบุรีรัมย์
ตำบลสวายจีกเนี่ย
นะฮะฮะ
ตำบลสวายจีกบ้าน
สวายจีก
บ้านโคกตะสิงห์เนี่ย
นะฮะวัดนี้สร้างมาเนี่ยกี่ปีแล้วฮะ
ครับ ประมาณสี่สิบปีสี่กว่าปี
สี่สิบกว่าปี
อ่าที่เป็น
เป็นสำนักสงฆ์มาก่อน
อ่าเป็นสำนักสงฆ์ก่อนไม่ไม่มีอะไรเลยหลวงปู่ไม่อยู่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับ
นะครับนะ
เป็นป่าช้า
ครับ
ที่นี่เป็นป่าช้าผีดิบแม้แต่วัวควายแม้สัตว์เดรัจฉานไม่กล้าเข้ามาย่างกายเลย
ป่าช้าผีดิบมันเป็นยังไงป่าช้าผีดิบฮะ
ใช่ไม่มี อาถรรพ์แม้แต่วัวควายก็ไม่กล้าเข้ามาใครเดินเข้ามานี่จะโดนอาถรรพ์ไปต่างๆนานาที่นี่น่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่จนจนจนไม่มีใครกล้าเข้าคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่กล้าเข้า
โอ้ โอ้
แต่หลวงปู่ท่านเดินธุดงค์มา
อ่าฮะ
ท่านมาปรากฏเลย
อ่าฮะโอ
อ่ามามาปรากฏ
้
เจ้าที่เจ้าทางเขาก็ไม่ยอมรับตอนที่แรกสมัยนั้นนะที่หลวงปู่เล่าบอก
อ่าฮะ ครับ
เจ้าที่เจ้าทางไม่ยอมรับสู้กัน
อืม
สู้กันกับหลวงปู่หลวงปู่ต้องใช้
ครับ
ใช้การปฏิบัติสมาธิอะไรเทศให้เขาสอนให้เขาจนเขาอ่อนจนเจ้าที่เจ้าทางอ่อนจนเขาเขารักหลวงปู่ตรงนี้ก็ยังมีตายาย
โอ้
ปู่ศาลตายายที่อยู่ตรงนี้ที่ดูแลหลวงพ่อรมอยู่ทุกวันนี้แทน
โอ้ โอ้
ครับ
โอ้พื้น
ครับได้
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเขาใช้ภาษาเขมรด้วยไหมฮะ
ภาษาเขมรด้วยครับ
ภาษาเขมรด้วย
เป็นภาษาเขมรด้วยภาษาอ่าไทยไทยโคราชด้วย
ไทยโคราชด้วย
ครับ
โอ้
ไทย
ฮะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะสมัยก่อนต้องมีคุณไสยมนต์ดำแน่นอน
ลาวด้วย มีมีแน่นอนเลยเป็นเรื่องจริง
อ่าฮะ อ่าฮะ
สมัยก่อน หลวงพ่อหลวงพ่อก็อยู่สมัยนั้นก็อาตมาก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
เวลาคน โดนของโดนผีเข้าผีปอบหรือว่าโดนอะไรมาหลวงปู่แข็งแรงที่จะรักษา
ครับ
อาตมาเห็นหมดเลยทำไมเขาไม่มีกล้องไม่มีอะไรถ่ายถ้าถ่ายไว้สมัยนั้นจะรู้ แบกมาก็มีบางคนโดนของแบกมาก็มี
ครับ
แบกมาลุกไม่ขึ้นเดินไม่ขึ้นมาหาหลวงปู่หลวงปู่รักษาให้ไม่เกินอาทิตย์หายเดินได้
โอ้
โดนปอบเข้ากินของดิบของคาวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ครับหลวงปู่ท่านก็ นั่นหมดเลยครับ
ครับ ครับนะ
แล้วก็หลวงปู่รักษาหายเนี่ยก็ถามว่า
โอ้ โอ้เห็นเห็นมีข่าวเล่าตอนที่หลวงปู่ออกธุดงค์เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
นะหมาเดินตามสุนัขเดินตาม
ใช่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 ระเบิด
ท่านท่านธุดงค์ไปที่ไหนอะ
อันนี้ตะเข็บตะเข็บชายแดน
ตะเข็บชายแดน
ครับเดี๋ยวตะเข็บชายแดนฉันเดินมาตั้งแต่ภาคใต้ลงมาภาคเหนือสามภาคกลางหมดเลยแล้วตะเข็บชายแดนเดิน
อ๋อฮะ
ทีนี้สมัยนั้น เขาวางระเบิดมาจุดๆเยอะ
อ่าฮะ
หลวงปู่ท่านก็เดินผ่านพวกป้อมไอ้ยามของไอ้ทหารภูทหารพราน
อ่าฮะ
เดินไปแล้วเขาก็บอกว่าตอนที่หลวงปู่เดินมาพวกนี้ไม่รู้หรอก
อ่า
ปู่ก็เดินไปเดินไปปุ๊บหมาก็วิ่งตามหลวงปู่เดินผ่านดงระเบิดเหยียบแล้วหมาเดินมาระเบิดตุ้มหลวงปู่แล้วก็หันหลังเออแต่ท่านก็ไม่ได้แล้วก็เดินไป
อ่า อ๋อ อ๋อ
ท่านบอกว่าแล้ว ทีนี้พวกทหารได้ยินเสียงก็วิ่งมาดูก็งงก็เลยถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่อ่ามีวิชาคาถาอะไรดีก็บอกไม่มีหรอกเรามีแต่ศีลธรรมปฏิบัติเอาท่านว่างี้ ครูบาอาจารย์ก็รักษาท่านว่างี้ ครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้ฮะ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 นะฮะ
ครับนั่นแหละ แบบนั้น
นะก็อ่า หลวงพ่อนะหลวงพ่อดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมากี่ปีแล้วฮะพ่อฮะ
ตั้งแต่เป็น วัดมา
อือฮึ
ได้สิบปีนี้
ปีครับวัดเพิ่งเป็นสิบปี
ครับ อืม
อาตมาก็เป็นเจ้าอาวาสเลย
โอ้
เพราะว่าตอนแรกก็อาตมาอยากเจตนานะอยากจะให้หลวงพ่อแหละเป็นเจ้าอาวาส
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ ท่านบอกว่าท่าน แก่แล้ว
แก่แล้วอืม
ก็เลยไม่รับเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อ
ก็เลยอาตมาจำเป็นด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ใช่วัด เป็นวัดมาจากดั้งเดิมเนาะ
อ่าฮะ
ทีนี้ มันต้องมีเจ้าอาวาสที่มาเซ็นรับโฉนด
อ๋อ
เพราะว่ามีโยมเขาใจบุญถวายที่ให้
ครับ
ก็เลยต้องเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อ
เพื่อที่จะ ต้องมี เจ้าอาวาสเป็นรับโฉนดอาตมาก็เลยเป็น
โอ้จริงๆเราเทิดทูนเทิดทูนครูบาอาจารย์อยู่แล้วอยากจะให้หลวงปู่พวงท่านเป็นแต่หลวงปู่พวงท่านไม่รับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ท่านดู
ไม่รับ
คนนี้เหมาะสมที่สุด
อืม
ชราแล้ว
โอ
เออคน้ที่เหมาะสมที่สุดคือหลวงพ่อรม
แก่แล้วไม่เหมาะ ไม่เหมาะ
อืมเอา
ไม่สะดวก
ท่านน่าจะวางทายาทไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านมรณภาพจะได้มี
วางไว้แล้ววางไว้แล้ววางไว้แล้ว ทายาท
นะทายาท
ใช่ใช่ท่านวางไว้หมดแล้ว
โอ
หล้วงปู่ท่านพิจารณาไปแล้ว
อ่าฮะฮะฮะ
เห็นไว้แล้ว
โอ้นะฮะ
ตรงองค์นี้แหละเหมาะสม
อ่าฮะ ฮะ
สามสิบปีที่อยู่ในภาคศาสนาและดูแลหลวงปู่ตรงไม่ได้ไปไหนอยู่กับหลวงปู่ตลอด
ครับ ครับ
คือหลวงพ่อรมเนี่ย
ครับอืม
ก็เดินสายเรียนวิชาเหมือนกันเดินกับหลวงปู่หงบ้างหลวงปู่ พรำบ้างหลวงปู่เหลืองปู่แล้วท่านเดินสายหมดเลยสมัยก่อนก็เดินสายเรียนวิชา
อ๋อ ครับ
ครับ
โอ้ฮะ
ก็เลยทำแทนหลวงปู่ได้
ฮะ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 ตอนที่หลวงปู่ดำรงขันอยู่เนี่ยนะหลวงพ่อก็ทำพิธีด้วย
ทำวิธีให้ทุกอย่าง
อ๋อ
หลวงปู่แข็งไม่แข็งแรงก็ให้ทำ
อ๋อ อ่าฮะ
ปู่ไม่ค่อยสบาย
อืม
ไม่ค่อยสบาย
ครับ
นะฮะท่านไม่สบายตั้งแต่ตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ฮะเพราะเห็นท่านมีโรคประจำตัวอยู่
แปดสิบ แปดสิบอายุแปดสิบ
ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดแปดสิบเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเออ
เจ็ดสิบเจ็ด
ท่านเริ่มป่วย
ท่านเป็นโรคอะไรบ้างฮะ
ปอด
แต่ก่อนนั้นก็ว่าโรคหัวใจ
โรคหัวใจ
หัวใจ
ครับน้ำท่วมปอด
โรคหัวใจแต่ทีนี้ ธรรมดาคนที่ไม่สบายเนาะเป็นโรคพอไปตรวจตรวจก็เห็นหลายๆโรคนะ
อ่าฮะฮะอายุมาก
อายุมาก
เริ่มมากก็
เออ
โรคมันก็เริ่ม
อืม
มามากขึ้น
ไม่ตรวจไม่เจอว่างั้น แต่พอโตพอตรวจเรื่อยๆเจอขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
หลายโรค
หลายๆโรคแต่ท่านก็ยังยังดูแลวัดอยู่ตลอด
ใช่ใช่ใช่
นะ อ่าฮะ
ก็ต้อนรับศรัทธาญาติโยมเรื่อยๆ
โอ
จน้วันสุดท้าย
ฮะ ฮะวัดเรามีเสนาสนะอะไรครบหรือยังฮะ
ก็ ถ้าพู พูดถึงวัดตอนนี้มันก็ยังขาดอยู่หลายอย่างอยู่
อ่าฮะ
ในเรื่องเสนาสนะเพราะว่าเป็นวัดใหม่
อ่าฮะ
เป็นวัดป่า
ครับ
ทีนี้ก็อยู่ในสถานที่มันเป็นที่ป่าด้วย
ครับ
อ่าก็เลย จะให้มันเจริญมากก็ไม่ได้ก็ขนาดนี้แหละ
อ่าฮะ
ถ้าพูดถึงเรื่องขาดขาดแน่
ขาดแน่ตอนนี้เรากำลังสร้างอะไรอยู่บ้างครับอาจารย์
สร้างโดม
เอ๊ะสร้างโดมอันนี้
แล้วก็สร้างศาลา
สร้างโดมและสร้างศาลา
ศาลาศาลาทรงไทยอเนกประสงค์อยู่เนี่ย
โอ้ต้องใช้ปัจจัยเยอะนะ
ใหญ่ เยอะๆหลายล้าน
อ่าฮะอืม
แล้วก็ แล้วก็บางทีเราก็ได้เงินปัจจัยจากการตลอดก็อะไรมาก็ถมที่แต่ก่อนที่มันดุ่มที่มันดอน
ครับ
เฉพาะถมที่น่าจะหลายสิบล้านเนี่ยถมถมถมไปเลยหลวงพ่อได้เงินมากระถมก็เลยจากเงินที่เราจะได้สร้างอาสนะมันก็ไม่ได้สร้างมันก็ได้ได้ถมที่บ้างทำคลองบ้างไอ้ไอ้ถมที่ต่ำที่มันนี่น่ะน้ำท่วมแล้วก็ทำทางเข้าทางออกอะไรเงี้ย
โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อตอน
นั่นแหละมันก็เลยแต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนมันเป็นบ่อเป็นหลุม
นะฮะ ตอนนี้ปัจจุบันวัดมีบริเวณเท่าไหร่ฮะกี่ไร่ฮะ
ป่า ครับ ประมาณสี่กว่าไร่ได้เนาะเพราะว่าตรงตรงนี้
สามสิบ
สามสิบสี่สิบไร่
สามสิบห้าไร่
สามสิบห้าไร่
สามสิบห้าไร่โอ้ก็ถือว่าเยอะนะ
ใช่ใช่ ก็ซื้อใหม่จากทางนู้นไง
พอมีซื้อออกไปอีก
ซื้อใหม่ใช่
นะฮะขยายอีกแต่ส่วนใหญ่นี่เป็นป่านะเป็นมีต้นไม้
ขยายอีก เป็นป่า ใช่ใช่
อืมก็
ตรงนี้มันติดมันติดเขากระโดง
ติดเขากระโดง
เขาก็ดงอยู่ข้างข้างหลังนี่เดินไปเขาก็ดงกันแล้วคนว่า
โอ้
ก็
เลี้ยงผู้คนได้เยอะนะ
อ่าฮะ
เวลาหน้าฝนหน้าอะไรมันเห็ดพวกเห็ดพวกอาหารป่าเยอะๆคนจะมาจาก จังหวัดอื่นมาจากตำบลอื่นเต็มเลยที่เนี่ย
อ๋อ
รถมาจอดที่วัดนี่เป็นร้อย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 คันเลยทุกเวลาหน้าฝนนะนะ
อ๋อ
มาเห็ดหาอะไรเงี้ยไข่มดดงมดแดงพวกอะไรหน้าร้อนแบบเนี่ยเยอะ
อ่าฮะฮะ โอ้ฮะ
เลี้ยงป่าเนี่ยป่าหมื่นกว่าไร่นะเขากระดง
อ่าฮะฮะ ฮะวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะเราได้เลิกเปิดกรุ
ใช่ครับ
ของหลวงปู่พวงอย่างเป็นทางการ
ครับ
ก่อนเปิดกรุเนี่ยมันมีพระร่วงลงมาใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ก็
นะทำไมทำไมถึงร่วงมาด้านบนมันผุเหรอฮะ
อ่า มันเป็นด้านบนมันเป็นหลุมไงเป็นรูรูเงี้ยมันเป็นรูเงี้ยมันก็แปลกกันมันก็มันแต่ก่อนนี้ฝังทางนี้เอาไว้ทางนี้แต่มันเลื่อนไปทางนู้นได้ไงยังงงเหมือนกัน
อ๋อ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็มันมันตรงเนี้ยพระมาอยู่เนี้ยมันรั่วมามันก็หล่นลงมาได้ยังไงก็ก็มางงถึงเวลาที่เขาหลวงปู่คงจะจะเปิด
อ๋อ ฮะ อ๋อฮะ
ท่านคงจะดลบันดาลให้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อฮะฮะพอร่วงลงมาในวันนี้เราเลยใช้ก็ก็เปิด
อ่าอ่า ก็เลยคุยกัน อาตมาก็คุยกันกับ
นะ ปรึกษา
ปรึกษากันกับหลวงพ่อรม
อ่าฮะ
ว่าเออถึงเวลาที่เราต้องเปิดแล้วแหละเพราะว่าหลวงปู่อาจจะให้เราเปิดเพื่อจะได้นำเงินมา อ่าเนี่ยจะมาสร้างเสนาสนะอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวงานลูกนิมิตเราก็จะมาแล้วเพื่อให้เขาไปบูชา
ครับ ครับนะ
ครับ
งานเราจะจัดวันไหนฮะงานลูกนิมิต
วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์
อ่าฮะ
ครับครับ
ฮะ
ใช่
เออแล้วเห็นมีงานปีเหรอฮะ
อันนี้ปีใหม่นี่เป็นงานประจำปีเลย
งานประจำปีจัดเมื่อไหร่ฮะ
ใช่ใช่เจริญพรตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า วันที่แปดจนถึงวันที่สามที่ห้าไปนู่นเลย
เห็นเห็นเราเรากำลังจัดพื้นที่เลย
กำลังจัดสถานที่ใช่ใช่ใช่
นะมีอะไรบ้างฮะงาน
ก็มีสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงเสริมสตาลงหน้าลงทอง รดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์
อ๋อ
ต่างๆนะครับ
วันที่
อันที่ยี่สิบแปด
ยี่ ยี่แปด
บวงสรวงยี่สิบแปดบวงสรวงใหญ่
ครับ
แล้วก็วันที่จนถึงวันที่สี่ที่ห้านะครับ
โอ
ครับนั่นแหละ
้ ฮะแล้วมีการสวดมนต์ข้ามปีอะไรไหมฮะ
สวดมนต์ข้ามปีมีมีทุกปีครับ
มีด้วยฮะสวดมนต์ข้ามปีใครจะมาก็มาได้
ใช่ใช่ มามาได้เลยเจริญพรนะ
นะ แล้วก็เอ่อโรงทานอะไรมีไหมครับ
มีโรงทานก็จะพอมีบางทีเขาก็จะมีแต่ก็จะมีร้านค้าร้านขายมี
ร้านค้าร้านทาน
โรงทานอาจจะ บางทีก็มีโยมเขาเขาศรัทธาเขาอาจจะมาตั้งของเขาก็แจกไปก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรกัน
อ๋อ อ๋อฮะฮะฮะ
อ่า ศรัทธาใช่
ฮะส่วนพระนี่วันนี้นะครับที่เปิดออกมาแล้วนะฮะ
ครับ นี่เนื้อมันมีเนื้อเหลืองนี่หายาก
นะฮะมวลสารโอ้โห นะมวลสารนี่แน่นมาก
ครับ
นะดูฮะบางนะบางนี่นี่เนื้อเนื้อเหลืองเลยนะ
ครับ เนื้อเหลืองนี่เนื้อเหลืองนี่เนื้อเนื้อผงผงเนื้อผงไอ้เล็บมือหลวงปู่ศุขเลยเนี่ย
นะเนื้อเหลืองเลย โอ้ฮะ
หลวงปู่ศุขเพราะเทปเล็บมือหลวงปู่ศุขนี่บางองค์เนี่ยขายกันเป็นหมื่นสองหมื่นแพงมากต่ำสุดก็สี่ห้าพัน
โอ้ อ่าฮะ
อันนี้ผงมวลสารของท่านเลยเนี่ย
โอ
ที่หลวงปู่ท่านได้มาเนี่ยมาทำเนี่ยเก็บไว้เนี่ย
้ โอ้ เนี่ยอันนี้ใครเห็นก็อยากจะได้นะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่พวง
ใช่แล้วรุ่นสุดท้ายที่ท่าน
รุ่นสุดท้าย
ของชีวิตท่านที่ท่านเอาให้บูชาแล้วก็คงไม่มีจะได้สร้างอีกแล้วมันคงไม่ได้มีสร้างอีกแล้ววัดหลวงปู่ท่านบอก
นะ รุ่นนี้น่าจะมีน่าจะมีความสำคัญอะไรกับหลวงปู่ค่อนข้างมากเพราะว่า
สำคัญมากใช่ใช่ใช่
เอาไปไว้บนเพดานแค่รุ่นเดียว
คือรุ่นเดียวเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
แค่รุ่นเดียวเลยจริงๆพระท่านก็มีอย่างอื่นแต่ว่าท่านไม่เอา
มีเยอะแยะมีสร้างเยอะแยะ ไม่ใช่ใช่
เอาเอา
ใช่
รุ่นนี้ขึ้นไปเอาเนื้อนี้ขึ้นไปเก็บ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะแล้วก็นี่นะมวลสารนะ
โอ้โหมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
เออตอนตอนนั้นเนี่ยพระอาจารย์อยู่
อยู่อยู่ทันเหตุการณ์หมดทุกอย่างใช่ใช่ก็อยู่กับหลวงพ่อรมมาเลยหมดเนี่ยครับ
ทันเหตุการณ์หมดทุกอย่าง อยู่หลวงพ่อรม
ใช่
นะตอนนั้นที่สร้างเนี่ยเขาสร้างแล้วก็มวลสารอะไรบ้างฮะที่มา
ครับ มวลสารหลายอย่างมากของมวลสารทั้งมวลสารที่หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทอง
ครับ
อ่าที่ทำเล็บมือเนี่ยเขาถวายมาแล้วก็ผงของมวลสารสมเด็จวัดบางบัวมาพางที่หลวงปู่ท่านเขาเอามาถวายบ้างอะไรบ้างแล้วท่านก็เดินธุดงค์ได้มวลสารต่างๆมาเงี้ยนะ
ครับ
ท่านเอามาบดเอามาทำเป็นมวลสารแล้วก็ให้โรงงานเขาปั๊มให้
อ๋อ
มวลสารหลวงปู่ท่านจัดสรรเองท่านหาเองทุกอย่างเลยแล้วก็ผง
ครับ
ท่านเขียนเองลบเองผงผงอะไรผงอิทธิเจเขียนลบผงนี่ผงท่านจะมีกระดานกระดานอยู่ไหนไม่รู้กระดานลบผงอ่ะมันจะมีอยู่
ครับอืม
อ่าที่ตอนนี้หลวงพ่อรมเก็บไว้เป็นกระดานเอ่อเขาเรียกว่ากระดานลบ
ครับ
ผงอิทธิเจ
ครับ
ลบผงนี่ผงใช่กระดานยังอยู่กับหลวงพ่อรมอยู่หลวงพ่อหลวงปู่เนี่ยเขียนอักขระเขียนยันเองลบเองอะไรเสกลบเองเองอยู่อย่างนั้นนะครับเอามาแล้วมาทำพระรุ่นนี้
โอ้ โอ
ครับก็เรียกว่าผงอิทธิเจ
้ อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
หลวงปู่ท่านจะเก่งเรื่องเรื่องยันเรื่องคาถามาก
ครับ
ท่านเป็นพระที่เขียนยันสวย
อือฮึ
อักขระสวยแล้วท่านเป็นพระที่พูดน้อย
ครับ
ใช่ใช่พระที่พูดน้อยเกจิอาจารย์หลายองค์หลายท่านที่มาสัมผัสนี่จะพูดถึงเลยว่าหลวงปู่พวงจิตท่านไม่ธรรมดา
อืม อ๋อ อ่าฮะ
อย่างล่าสุดก็มีฤาษีเดินทางมาจาก ประเทศลาวเขาเรียกว่าภูเขาควาย
ครับ อืม
เดินมาตอนที่หลวงปู่ภาพเข้ามา แต่งตัวบางคนไม่รู้ว่า ผมแบบนี่เลยท่านเดินมารองเท้าไม่ใส่นะท่านบอกว่านี่คืออาจารย์ท่านท่านบอกสมัยนั้นท่านมาหลวงปู่นี่ร่างหลวงปู่จริงคือร่างทองท่านว่างั้นนะฤาษีคำพูดนะอาตมาไม่ได้พูดนะ
ครับ ครับ
ท่านบอกว่า องค์เนี้ยในบุรีรัมย์เนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์มากเก่งมากเพราะจิตท่าน แต่ท่านไม่ได้นี่อะไรไงหลวงปู่เป็นพระที่พูดน้อย
ครับ โอ
ใช่แล้วขลังและศักดิ์สิทธิ์
้ อ่าฮะโอ้ฮะ
ครับ แม้แต่เจ้านางวัดบุรีรัมย์เราเนี่ยท่านศรัทธาหลวงปู่มาภาพท่านมางานหลวงปู่ถึงสามสี่รอบธรรมดา พระในบุรีรัมย์มีมอภาพหลวงพ่อเจ้าจังหวัดไปแค่วันเดียวคือจบแล้วแต่ที่ท่านมาสามสี่วันมาจัดงานมาดูแลที่ให้เลย
ครับ โอ
ท่านมาเองเลยหลวงพ่อเจ้าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
้ ฮะ ครับ
ท่านเรียกหลวงหลวงปู่พวงหลวงปู่พวงเวลาเจอหน้ากันที่ไหนก็แล้วแต่แล้วนั่งปกปกก็จะเรียกมาปักมือเรียกมานั่งด้วยกัน
โอ้ฮะฮะ
ใช่ใช่
ฮะ
อ้าว นั่นนี่มุง
โอ
แล้วจังหวัดตำรวจเนี่ยหลวงพ่อเจ้าคุณอาจ
้
วัดวัดทุ่งโพนี่ก็ศรัทธาหลวงปู่มากนับถือหลวงปู่เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกัน
โอ้ โอ้ โอ้ฮะฮะ นะฮะนี่นะครับวัตถุมงคลเรานะขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไงกันบ้างกับวัตถุมงคลรุ่นนี้ฮะ
อาตมาจะอาจจะเดี๋ยวจะจัดสวดสมโภชให้หลวงพ่อให้หลวงพ่อนิมนต์พระสักเก้ารูปในวัดเรานี่แหละให้หลวงพ่อท่านนั่งไอ้จุดปลุกเสกอีกวาระหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อาจจะไปบอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระ
ครับนะ
เราจะแล้วก็อีกอย่างนึงก็จะทำเป็นซอง อาจจะมีรูปหลวงปู่
อ่าฮะ ครับ
จะเขียนว่า พระผงรุ่นแรกพระกรุผงรุ่นแรก
อืม
ปีอ่าเนี่ยเปิดกรุปี
อืม
ปีเนี้ย
ครับ
เราก็บอกปีสองสร้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเปิดกรุปี
อ่า
อ่าวันที่เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะทำซองเดี๋ยวมาจะไปออกแบบ
ครับ
ใส่ซองแล้วให้เขาบูชาเดี๋ยวอาจจะไปวันนี้เลย
อืม อ่า รุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดตอนนั้นหลวงปู่พวงเสกเดี่ยวหรือว่าเสกกัน
ยี่สิบ ใช่ใช่ โอ้ช่วงนั้นนะอ่าหลวงปู่พวงเสกแล้วก็มีหลวงปู่หงก็เสกหลวงปู่ผาดหลวงปู่เหลืองหลวงปู่เที่ยงมาเสกหมดเลยก่อนที่จะมันจบวันนี้ก่อนที่เสกกันอ่ะ
โอ้ อ่าฮะ
อ่าพระพวกเนี้ยมาเสกมาหลวงปู่ก่อนที่จะเอามันจุเนี่ยทำพิธี
ครับ
ทำพิธีใหญ่เสกแล้วเกจิอาจารย์มาปลุกเสกเยอะมาก
ครับ
ถือว่าสุดยอดแล้วแหละอ่านั่นแหละ
อืมอ่าฮะ
นะครับในจิตของในจิตของหลวงปู่หงในจิตของหลวงปู่เหลืองในจิตของหลวงปู่ผาดหลวงปู่เที่ยงเขาก็ดงหลวงปู่เอกวัดบ้าน
อ่า
ศาลาลอยใช่ไหมครับครับ
อ๋อ
เออหลวงปู่ฤทธิ์
โหส่วนใหญ่นี่มรณภาพ
คือว่า มอห้าเหมือนหลวงปู่คีมาหมดเลย
ก็ไม่สามารถที่จะมาเสกให้ได้แล้วนะครับ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับพระนี้ครับ
เนี่ยฮะ โอ
ครั้บพวกนี้
อันนี้ถ้าถ้าถ้าดูในถังเนี่ยนะสามถังเนี่ย
ครับ
นะถังละประมาณกี่องค์คะเนี่ย
ทั้งหนึ่งก็น่าจะตกประมาณพันองค์ได้มั้ง
พันองค์ได้
น่าจะถึงนะน่าจะถึงนะ
นะ
น่าจะถึงน่าถึงน่าถึง
นะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสามพันองค์
ครับน่าจะถึง
ประมาณนั้นน่ะนะครับ
ประมาณสามพันครับ
นะ
ครับ
โอ้นะฮะนี่ฮะ
ครับ
นะ นะ แต่ละถังเนื้อจะค่อนข้างแตกต่างนะ
ครับแตกต่างมันจะมีเนื้อเหลืองครับ
อันนี้จะเหลืองเลยนะ
เนื้อเหลืองครับมันจะมีเนื้อเหลืองแล้วก็เนื้อเนื้อเทา
อ่าฮะ อือฮึเนื้อเทา
นี่เนื้อเทาครับแล้วเนื้อขาว
อ่าฮะ
มันจะมีแล้วถ้าเป็นเนื้อไอไอไอนั่นอ่ะมันจะมีเนื้อเนื้อว่านสบู่เลือดอีกอ่ะเขาเรียกว่านว่านช้างหมากจะหายาก
ครับ ครับ
จะหายากมากยังไม่ยังไม่มีเห็นตอนนี้แต่ก่อนมันมีอยู่ อ่ามีอยู่
อ๋อ ฮะ
แล้วมันมีมันมีชำรุดมากมันมีชำรุดก็มีมีแตกหักก็มีเนี่ย
มีชำรุดชำชำรุดนี่
แตกหักก็มี
นี่อาจจะไว้ทำมวลสารนะเนาะ
ใช่ใช่นี่แตกหักก็มีเยอะอยู่นะ
แตกหักก็มีนี่ฮะ
นี่เดี๋ยวจะทำมวลสารอีกมันจุดมวลสารอีก
นะแตกหักก็มีนะฮะนี่
ท่านผ่านการปลุกเสกมาแบบ
อ๋อ
แล้วอยู่หลวงปู่บนนี้นะหลวงปู่ท่านนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกตลอดที่ท่านจำพรรษานี่สามสิบสิบปีเนี่ย
ฮะฮะ
หลวงปู่ท่านเสกของท่านตลอดเสกตลอด
เราท่านเสกของท่านตลอด
พลังจิตมันก็อยู่บนนี้ตลอดเพราะมันอยู่บนหัวนอนท่านไงอยู่บนกุฏิท่านไง
ครับ โอ้ฮะนี่
ครับอยู่บนกุฏิท่าน
อันนี้ก็ชำรุดเดี๋ยวเราก็ต้องคัดออกนะชำรุด
คัดดอกครับ ครับครับ
นะส่วนที่ไม่ชำรุดก็จะเปิดให้
ใช่ไม่ใช่
ร่วมบุญบูชาเขาเขาเลือกได้มันคงเลือกไม่ได้อะเนาะ
ครับเดี๋ยวจะใส่ซองใส่อะไรมาตามนี่เลย
นั้นก็ตาม นะใครบูชาก็ตามนั้นไป
เดี๋ยวเรา เราจะเอาสวยๆแหละคัดสวยๆเอาไว้อันไหนที่มันมันไม่ชำรุดมันแตกหักอาตมาก็จะคัดออกเอาไว้ทำเป็นมวลสาร
อ๋อฮะ
จะคัดแต่สวยๆ
นะฮะ
เราก็จะมี ชาวต่างชาติสิงคโปร์เขาก็จองไว้บ้างแล้วเนี่ยเขาก็จองไว้แล้วก็โยมอะไรนะจุมนิติภูมินวรัตน์เนี่ยมิ่งจุฬาลัยเนี่ยเขาก็จองไว้แล้วเนี่ย
โอ้ อ๋อ อ๋อฮะฮะ
ใช่เขาจะไปนั่นแหละ
ฮะฮะนี่
ให้บูชา
นะครับ หลวงพ่อรมย์นะนี่นะฮะปัจจุบันนะฮะก็เป็นเจ้าวาดของที่นี่นะ
ครับ แล้ว อาตมาก็ฝากด้วยพอดีอาตมาก็แต่ก่อนก็อยู่ที่นี่
ครับ
เป็นเลขาคอยดูแลแต่ตอนนี้ก็ได้
ครับ
ไปเปิดอ่าอีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาวัดที่บางสิงห์ก็วัดดันไทยประชาดันไทยอาตมาเป็นเจ้าสำนักอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
อาตมาก็จัดปริวาสจัดไอ้นี่เหมือนกัน
อืม
จัดเขาเรียกว่าจัดอ่าอ่าจัดเนี้ยจัดจัดสะเดาะเคราะห์เหมือนกันก็มีบวงกันบวงสรวงเหมือนกัน
ครับ
ที่นี่บวงสรวงวันที่ยี่สิบแปดอาตมาก็ตั้งสั่งไปสูงไปสีมาแล้วยี่สิบเก้าก็บวงสรวงที่ ที่วัด ประชาดันไทยก็จะมีญาติโยมไปลงหน้าลงทองนะ
ครับ
ก็แบ่งสาขากันไป
อืม
ฝากเอาไว้ด้วยก็อยากจะไปทางนู้น
ครับ
อยู่เขตแถวอำเภอกระสังไปหาอาตมาได้ดันไทยแล้วก็อยู่ในเขตบุรีรัมย์อะไรก็มาที่นี่
อือฮึ ครับ
ครูบาอาจารย์อาตมาหลวงพ่อรมหลวงปู่พวงมากราบสังขาร
โอ้ ฮะ ฮะ อืมหลวงพ่อตอนนี้มีนะมีลูกศิษย์ลูกหามาหาหลวงพ่อกันทุกวันเลย
ใช่ใช่เยอะ
มาทุกวัน
มาทุกวันเขามาทำอะไรกันบ้างหลวงพ่อ
ต้องมาทำพิธี ดูดวงบ้างสะเดาะเคราะห์บ้าง
อืม โอ้หลวงพ่อดูดวงเหรอด้วยเหรอฮะ
ดูดูดู
ก็ดู
โอ้นะคือคือคือหมายถึงว่าส่งเคราะห์ญาติโยมเวลาที่เขาเดือดร้อนมานะเพราะหลวงพ่อมีวิชาทางด้านนี้ด้วย นะฮะก็ส่งเคราะห์ญาติโยมนะอ่าแล้วนอกจากที่นะเรื่องของดวงแล้วมีเรื่องอะไรอีกฮะหลวงพ่อ
มองเห็น
บางทีเขาก็มา เอ่อ
หนึ่งสอง
เขาเรียกว่าอะไรถอนคุณไสยพวกอะไรอย่างนี้
โอ้คุณใส
โซดา
นะเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หลวงพ่อคุณใสมนต์ดำ
โซดาน้ำแดงแปดแก้ว เอามาเอามาเลย
ก็ จะมา ถ้าพูดถึงก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
อืม
แต่เห็นมาทำด้วย
ครับ
แต่พอรักษาอาการของเขาก็ดีขึ้น
โอ้ อ่าฮะอ่า
แต่ถ้า อย่างว่านะไอ้โรคอย่างนี้
อืม
มันเป็นของอจินไตยเนาะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
อืม
อ๋อ
แล้วแต่ใคร
อ๋อบางคนเขาบอกเป็นโรคเวรกรรมอ่ะพระอาจารย์
ใช่ใช่
ก็น่าจะอย่างนั้นนะบางคนเขาว่า
แล้วดับ
โอ้นะฮะก็มามากันตลอดนะฮะนะแล้วของเราก็มีวัตถุมงคลด้วยนะที่นี่
ใช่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 
นะฮะ วัตถุมงคล
ใช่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 
วัตถุมงคลของหลวงปู่พวง
หลวงพ่อพวงหลวงพ่อรม
หลวงพ่อรมย์
ใช่ใช่
นะก็อยู่ที่เนี่ยนะฮะ
อยู่ที่นี่ฮะ
เนี่ยก็บูชากันได้นะ
ครับ
นะมาบูชากันได้ที่นี่ นะของหลวงหลวงปู่นี่ส่วนใหญ่ทันทันหลวงปู่ทั้งหมด
ทันหลวงปู่หลวงปู่ทั้งหมดเลยถ้าไม่
ทันทั้งหมด
ทันมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงปู่เสกไว้แต่ยังไม่ได้เดี๋ยวคงจะมาปลุกเสกวันงานด้วยตอนนี้มันยังอยู่ที่มันมีส่วนหนึ่งที่ปลุกเสกแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เอามาให้บูชาเนี่ย
อ๋อ
เหรียญเหรียญเหรียญเขาเรียกเหรียญเอ่อ หานุมท้าวเวสสุวรรณคลายมน
ครับ
เหรียญสวยมาก
อืม
หลวงนิติภูมิเป็นคนจัดสร้าง
อ๋อ
ก็ยังไม่ได้เอามาให้บูชามันเอามันปลุกเสกไปวาระหนึ่งแล้วเดี๋ยวเลยว่าเนื้อปลุกเสกใหญ่อีกทีหนึ่ง
อืม ครับอืมฮะฮะ
ครับ
ฮะอืมฮะงานของวัดเรามีมีกี่งานในปีหนึ่งเนี่ยฮะที่นี่
ปี ปีนี้ปีใหม่นี่ก็คงเป็นปีสุดท้ายในในงานในงานปีใหม่งานสะเดาะเคราะห์เสริมเรื่องเสริมบารมีนะ
ฮะ
แล้วก็ปีหน้านี้ก็เดือนกุมภาพันธ์จะเริ่มงานใหม่ก็งานฝังลูกนิมิต
ครับ
งานฝังลูกนิมิตการติดทองฝังลูกนิมิต
ครับ
ก็จะมี ให้โยมได้ทำบุญมากมายแล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า
อ่าฮะ ครับ
ครับจะมีการสร้างมงคลอะไรต่างๆด้วย
ฮะอ๋อ
ครับ นั่น
ฮะ ฮะ